สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมา พูดเกี่ยวกับเรื่องของสปริงมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสปริงกันนะครับ มีสมาชิกเพื่อนเพื่อนสมาชิก เคยถามสอบถามเข้ามาใน inbox ผมว่า สปริงชุดสปริงของ Glock Performance Trigger ตัวนี้กับ Timney นะครับ ใช้ร่วมกันได้หรือไม่ใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ ก็ของ Glock Performance Trigger เนี่ย ของเขาเนี่ยมันจะเป็น ลักษณะของสปริงเนี่ยอยู่ใน ชุดของ Housing เลยนะครับ ซึ่งต่างจาก Timney ซึ่ง Housing เนี่ยใช้ Housing เดิม แล้วก็ เป็นชุดเซียเนี่ยใส่ลงไปในนี้ใน Housing นะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะให้อารมณ์ การบีบไกที่แตกต่างกันนะครับ ของ Performance Trigger เนี่ยจะออกแนวไปทางนุ่มๆนะไกนุ่มๆเดิน smooth นุ่ม ระยะไกล น้ำหนักจะประมาณเดียวกันหมดนะครับตั้งแต่ต้นจนลั่นนะครับ กำแพงวอลอะไรจะน้อยกว่าของ Timney ซึ่ง Timney เนี่ยจะออกแนวเหมือนกึ่งกึ่งไกเดิมนะครับกึ่งกึ่งที่ใช้ว่ากึ่งกึ่งกึ่งเพราะว่า ของ Timney เนี่ยเมื่อประกอบกันเสร็จแล้วเนี่ยไกเขาก็ ไม่ต้องขึ้นลำ ชุดไกก็จะเดินหน้ามาได้เหมือนกับ ไกเดิมขึ้นลำแล้วประมาณนั้นครับของ Performance Trigger ก็เช่นกันนะครับ ทีนี้สปริงถามว่าเปลี่ยนยากง่ายขนาดไหน เดี๋ยวผมจะมาถอดให้ดูนะ แต่ก่อนจะถอดเดี๋ยวบอกก่อนว่า ชุดบนเนี่ยเป็นสปริงเข็มนะครับสปริงเข็ม 4 ปอนด์8ออนซ์เนี่ยที่ผมมี จำหน่ายอยู่ให้กับ ท่านสมาชิกหรือเพื่อนๆทั่วๆไปเนี่ย ก็ 4 ปอนด์ครึ่งนั่นแหละ 4 ปอนด์8ออนซ์ส่วนสปริงสมอเนี่ยจากของเดิมเนี่ย1ปอนด์12 ออนซ์ก็ตอนนี้เบาลงมาเหลือแค่ 10 ออนซ์นะครับก็หายไป 1 ปอนด์เศษๆส่วนตัวนี้เป็นสปริงคืนไกของ Glock Performance Trigger นะครับอันนี้ 1 ปอนด์ครึ่งคือ 1 ปอนด์8ออนซ์ ซึ่งสปริงเดิมเนี่ย มาจากโรงงานจะอยู่ประมาณ 3 ปอนด์ไม่ใช่ประมาณฮะ3ปอนด์เลยที่ชั่งไว้คือ 3 ปอนด์นะครับ ของ Performance Trigger ส่วน สปริงของชุดไก Timney อันนี้ขอเก็บก่อนนะ ไม่เกี่ยวละ Performance Trigger แยกมาก่อน ทีนี้ว่าด้วยเรื่องของ Timney Timney เนี่ยจะมีสปริงทั้งหมด3ตัวใน1ชุดนะครับ บางทีจะเปลี่ยนตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย ขอให้ไล่เป็น step step ไปนะครับ ตัวที่เปลี่ยนและสำคัญที่สุด ที่ไม่ควรเปลี่ยนเป็นตัวแรกคือสปริงเซียนะครับ เพราะมีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ มาแก้งานกับผม ก็ ไปเปลี่ยนที่ร้านมาร้านหนึ่งไม่ได้เอ่ยชื่อร้านแล้วกัน แต่ว่าเหมือนกับต้องการจะลดน้ำหนักไกให้เบาลง แล้วก็ อาจจะขาดความเข้าใจและความชำนาญอะไรก็แล้วแต่นะ ก็ไปเปลี่ยนสปริงเซียเนี่ยให้เบาลงนะครับ สปริงเดิมๆของ ทิมนี่เนี่ยสปริงเซียที่ผมกดอยู่เนี่ย ของเดิมเขาจะอยู่ประมาณเพราะว่ามันเกือบ8 ปอนด์นะครับอยู่7 ปอนด์กับ14 ออนซ์นะครับขาด2 ออนซ์ก็8 ปอนด์เพราะฉะนั้นผมตีกลมๆไว้ง่ายๆคิดง่ายคือ8 ปอนด์ ส่วนสปริงที่ผมมีอยู่เนี่ยของทิมนี่เนี่ยก็มีตั้งแต่4 ปอนด์ แล้วก็3 ปอนด์12 ออนซ์นะครับผมแล้วก็3 ปอนด์ถ้วนๆมีครับ ถามว่า ถ้าจะต้องเปลี่ยนชุดไก Timney ให้เบาลงเนี่ย สปริงเซียเนี่ยเป็นสปริงตัวสุดท้ายที่จะต้อง สปริงเซียเนี่ยจะต้องเป็นสปริงตัวสุดท้ายที่จะต้องเปลี่ยนนะครับเป็นตัวสุดท้ายถามว่าทำไมต้องเป็นตัวสุดท้าย คือ เน้นที่ตัวคืนไกก่อนคืนไกนี่ของเดิม2 ปอนด์2 ปอนด์เกือบครึ่งนะครับ อันนี้ก็1 ปอนด์4 ออนซ์ไม่ถึงครึ่งนะครับก็1 ปอนด์เศษๆกับ2 ปอนด์เศษๆแล้วกันประมาณนั้นแล้วก็ลิ้นไกเนี่ย3 ออนซ์จากของเดิมคือ1 ปอนด์นะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมสปริงเซียเป็นตัวสุดท้ายเพราะว่าเนื่องจากว่า ถ้าเอาสปริงเซีย เปลี่ยนเป็นตัวแรกเนี่ยแล้วใส่4 ปอนด์เลยได้ไหมได้ครับ แต่ความรู้สึกในการบีบไกหรือลากไกเนี่ย มันจะมีความรู้สึกที่แปลกๆกับนิ้วมือเพราะว่า สปริงเซียเนี่ยที่มันเป็น8 ปอนด์แล้วเนี่ยแต่เวลาเข้าไปอยู่ในกระบวนการของ housing อะไรต่างๆ กับสะพานไกที่ประกบกันแล้วเนี่ย มันทำให้เราบีบเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเบาเนี่ยอย่างเช่นของเดิมที่โรงงานเคมาไว้3 ปอนด์เนี่ยอย่าลืมว่าสปริงเซียที่8 ปอนด์นะ แต่พอเบา3 ปอนด์ปุ๊บถ้าเราไปเปลี่ยนสปริงเซียเป็นตัวแรกตัวเดียวเนี่ย ความรู้สึกแน่นอนมันเบาลงแต่พอเบาลงแล้วเนี่ย สปริงคืนไกยังคงหนักเหมือนเดิมนะครับหนักเหมือนเดิมมันก็จะเกิดอาการเหมือนกับหลอกนิ้วนะครับว่าเบาแต่จริงๆมันจะแปลกๆแปลกๆที่นิ้วมือโดยเฉพาะสปริงลิ้นไกเนี่ย ควรจะเปลี่ยนเป็นตัวแรกนะครับเพราะสปริงลิ้นไกเดิมๆที่มาจาก โรงงานของทางทิมนี่เนี่ยอเมริกาเนี่ย เขาทำมา1 ปอนด์นะครับตรงนี้ที่ผมกดอยู่เนี่ย1 ปอนด์นะครับแต่ว่าของผมเนี่ย3 ออนซ์เท่านั้นเอง1 ปอนด์มี16 ออนซ์ครับ อันนี้3 ออนซ์อันนี้ ท่านใดที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรท่านที่ยังไม่รู้ก็ บอกให้ทราบไว้ว่า1 ปอนด์มี16 ออนซ์นะครับ ก็อันนี้มันแค่3 ออนซ์เองก็เลยทำให้รู้สึกว่าเบาขนาดไหนก็เบาพอๆกับลิ้นหน้าไกของก๊อกเดิมๆครับพอๆกันเลยแต่ว่าลิ้นหน้าไกของก๊อกเดิมๆเนี่ยเขาจะเป็น เหมือนกับอารมณ์ เหมือนแหนบอะครับ เพราะว่าเป็นพลาสติกหรือโพลิเมอร์นี่แหละที่ทำงานด้วยสปริงของตัวของเขาเองนะครับ เป็นแรงสปริงแรงดีด เพราะฉะนั้นมาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่า ในเรื่องของการเปลี่ยนจะเปลี่ยนยังไง ท่านที่ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ แล้วซื้อสปริงไปเพื่อจะเปลี่ยนเองเนี่ย ก็ไม่ยากครับ ให้สังเกตจุดตรงนี้ของเซียทิมนี่ เซียทิมนี่เนี่ยจะมีโลโก้อยู่ฝั่งเดียว คือฝั่งนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะไม่มีนะครับ ให้ตอกด้านฝั่งที่ไม่มีนะครับ ตอกสลักนะครับ ในครั้งแรกเนี่ยจะรู้สึกเหมือนกับแน่นๆ แต่ว่ามันไม่ใช่แน่นจนตอกไม่ได้นะ ก็วางหาพื้นที่วางอย่างระวังอย่างเช่นหาครีมมาหนึ่งตัวตรงนี้ นะครับ แล้วก็หา ขออนุญาตเป็นอย่างนี้ก็ได้กระดาษทิชชู่กันเป็นรอยก็วางไว้ ตรงนี้ช่วงเว้ากด นี่ก็กดลงไปนะครับ แต่ของผมเนี่ยมันไม่ต้องตอกแล้วล่ะเพราะผมถอดบ่อยมันก็จะลื่นละเนี่ยกดเลย แต่ถ้าเกิดว่า ท่านใดที่ยังไม่เคยตอกก็ วางลงไปเสร็จก็ด้ามไขควงเนี่ยเคาะก็หลุดละนะครับ เมื่อหลุดแล้วเป็นยังไง นี่ครับมันจะออกมางี้ สปริงเซียจะอยู่ด้านในเทมานะ ตัวนี้4 ปอนด์นะครับ เนี่ยถ้าถอดมากดตรงนี้กดไม่ลงนะแข็งมาก แต่ว่าทำไมอยู่ในนี้ลงก็มันก็หลักการของคานงัดคานกระดกนั่นแหละ เหมือนตอนสมัยเรียนวิทยาศาสตร์ตอนเด็กๆนะอันเดียวกันแหละ นะครับ เป็นการทดกำลังไงก็กดได้ ของเดิมอ่ะ8 ปอนด์ไม่น้อยนะ เยอะมาก แข็งมากแข็งมากไม่ใช่เยอะมากแข็งมาก ทีนี้ถ้าต้องการไล่เบา ไม่ใช่เปลี่ยนสปริงนี้ให้เบาลงอย่างเดียวอย่างเดียวใช้ไม่ได้ครับ อันนี้ต้องเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้าย แล้วก็ตามด้วย สปริงคืนไก ไล่มาเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้าย สปริงคืนไกเป็นตัวที่2ที่จะต้องเปลี่ยน แล้วก็ตัวที่3สุดท้ายเนี่ยคือสปริงลิ้นไกที่เรียงอย่างนี้เพราะว่า เวลาจะเปลี่ยนให้เปลี่ยนกลับทางคือลิ้นไกมาก่อน แล้วคืนไกแล้วก็เสียนะครับ ส่วนของ Performance Trigger ถอดยังไง นี่ครับเดี๋ยวถอดให้ดูโทษทีหยิบผิด อันนี้ ดึงตัวนี้ออกครับ ขาเตะปอกดึงออกเลย ดึงละออกเลยนะครับ ดึงออกมาเลยไม่ยาก แล้วก็ใช้ตัวนี้ครับข้างหลังนี้ ดันอันนี้ออกเลย อันนี้ไม่แน่น ของก๊อกจะไม่แน่น เพราะจะดันออกได้เลย นี่ดันก็หล่นมาละ พอหล่นมางี้เสร็จก็วางไว้นี่ อันนี้ก็ออกมาละ เสร็จแล้วนี่ครับไม่ยากถอดนี่เลยนะ จับนี่ ดันเข้าไปหมุน ออกมาแล้วครับ แต่จุดสังเกตนิดเดียวคือ เดี๋ยวผมลืมเปิดไฟขอโทษด้วย จุดสังเกตคือด้านล่างเนี่ยจะเป็นจุดเว้าเห็นไหมครับเขาจะเว้าไว้ด้านล่างแต่ผมไม่รู้นะผมไม่รู้จริงๆว่าเขาเว้าไว้เพื่ออะไรอันนี้ไม่ทราบจริงๆครับเขาจะเว้าไว้ด้านล่างนะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับเนี่ยเว้าไว้ด้านล่างเอาด้านล่างเนี่ยลงข้างล่างนะครับที่เว้าเนี่ยด้านล่างเอาลงด้านล่างอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นตอนใส่พอใส่สปริงเข้าไปอย่างนี้ นะครับนี่ยังอยู่ด้านล่างนะแล้วก็ นี่ครับเสีย ชุดเสียของเขาเนี่ยคือตัวนี้ บอกนิดนึงสำหรับท่านที่จะขัดนะครับก็ถอดมาแล้วก็ ใช้ ผ้านะครับ กับวีนอนถูได้เลย จะได้ลื่นๆนะครับใช้ได้นะครับ แต่มันจะถูลำบากนิดนึงเพราะ ที่มันจำกัดนะครับตอนใส่ก็เช่นกันนะประกอบกับเหมือนเดิมอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็หยอดหมุดฝั่งนี้นะครับนี่หมุดก็อยู่ฝั่งใหญ่นะครับ ถ้าใส่กลับฝั่งมันใส่ไม่เข้าอยู่แล้วครับเพราะว่า สปริงเนี่ย โทษทีสลักเนี่ยมันคนละฝั่งกันอยู่แล้วครับมันจะมีหัวหนึ่งด้านเล็กด้านหนึ่งใหญ่นะครับก็ใส่ลงไป ตามนี้ นี่ครับใส่ละนี่ก็ลงละ กดลงไปธรรมดานะครับกดนี่ก็เสมอละนะครับกดเสมอเสร็จก็อันนี้ใส่เหมือนเดิม ตัวเตะปอกดันเข้าไปเลย นะครับกด จบเรียบร้อยอันนี้ถือว่าจบละเสร็จละนะครับ ส่วนตอนจะใส่ตรงนี้ก็ ไม่ยากครับหาเนี่ยตัวเล็กเหมือนเดิมเนี่ยดันไว้ ดันเข้าไว้อย่างนี้ แล้วก็คล้องเลย พอคล้องนี้เสร็จเรียบร้อยปั๊บนี่ เนี่ยอยู่ละแค่นี้ครับแล้วก็ ยัดลงมาในโครงได้เลยก็เป็นอันว่าจบ ส่วนของทิมนี่ก็อย่างที่บอกนะครับถอดนี้ออกมา ถ้าใครต้องการจะ ปัดเซียนะครับให้ลื่นเนียนทั้งตัวทั้งลำเลยก็ตอกอีกฝั่งหนึ่งตอกฝั่งนี้แหละแต่ตอกอีกตัวหนึ่งออกมาก็จะหลุดออกมา ตอนใส่กลับเนี่ยก็ใส่อีกฝั่งหนึ่งนะ เป็นฝั่งที่มีเครื่องหมายนะครับ แต่อันเนี้ยสลักจะฝั่งไหนก็ได้แย่ลงไป ไม่จำเป็นต้องเป็นสลัก มีฝั่งเหมือนกับ Performance Trigger แต่ตัวมันจะเล็กหน่อยนะครับระวังหล่นหาย เนี่ยครับใส่เข้าไปได้แล้ว แล้วก็ ถ้ามีไขควงก็ด้ามไขควงก็เคาะๆเอาได้ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยเสมอเรียบทีนี้ก็ลงมาอยู่ในhousing แบบนี้ครับแล้วก็ขันน็อตพอประมาณนะครับไม่ต้องแน่นมาก ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับชุดงานสปริงของผมนี่มี รับประกันนะครับว่า ได้ผ่านการทดสอบแล้วก็ test มาแล้วว่า ไม่เกิดอาการล้าหลังจากใส่นะ พอใส่ไปแล้วเนี่ยถ้า4ปอนด์8ออนซ์คือ4ปอนด์ครึ่งเนี่ยก็คือ4ปอนด์ครึ่งได้แน่นอนครับ เพราะตอนนี้แจ้งไว้4ปอนด์ครึ่งเนี่ยถ้าไปวัดจริงๆเนี่ยมันอาจจะเกินนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ไม่ขาดแน่นอนไม่หย่อนไม่ขาดนะครับมีแต่เกินนะแต่เกินนิดหน่อย เพราะฉะนั้นเราจะตีค่าเฉลี่ยเอาไว้ให้มันอยู่ในค่านี้อันนี้ก็ปอนด์ครึ่งก็อาจจะเกินขึ้นไปเล็กๆน้อยๆประมาณสักออน2ออนอะไรเงี้ยครับผม ส่วนสปริงลิ้นหน้าไกเนี่ยก็เคยทำคลิปลงมาแล้วไปหาดูในคลิปเก่าๆได้นะครับว่า ถอดยังไงนะ ก็ค่อยๆถอดระวังมันกระเด็นหายก็มีแหนบ หนีบลงไปไม้จิ้มฟันดันเข้าล็อกจบเรียบร้อย อย่างที่บอกครับ ฝากนิดนึงในเรื่องของ Timney นะครับ Timney เนี่ยถ้าเกิดว่าใครยังไม่ทราบเนี่ยให้ดูว่าเซียของ Timney เนี่ยถ้าใส่ลงมาในประกอบลงไปเรียบร้อยเนี่ยเซียเขาจะเตี้ยกว่าของ Glock นะเซียจะเตี้ยกว่านะครับเพราะฉะนั้น ช่วงที่ reset ไกเนี่ย เซียจะยุบตัวลง เป๊ะเนี่ยตอนนี้เซียจะยุบตัวลงมันจะยุบตัวลงนิดหน่อย แต่ไอ้คำว่านิดหน่อยเนี่ยถ้าหากว่าสปริงเซียเนี่ยมันเบาเกินไปเนี่ยอาการหนึ่งที่จะตามมาคือเข็มจะตามนะครับ ถ้าเกิด ยังอุบไกไว้แล้วเป๊ะเข็มตามสมอไม่ได้ล็อกอะไรเนี่ย ใส่5นัดก็ออกเป็นปืนกล5นัดไปเลยพรวดหมดเรียบร้อย นะครับเข็มตามนะ เพราะนั้นสปริงเซียเนี่ยเขาทำไมถึงได้ทำมา จากโรงงานถึง8ปอนด์ซึ่งตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมเล่นสนักเลยเพราะฉะนั้นการไล่สปริงบอกได้เลยว่าถ้าเป็นชุดไก Glock Performance Trigger เนี่ย เป็นอะไรที่ไล่ง่ายสุดละ เอาใช้คำว่าง่ายสุดแล้วกันนะ แต่ feel ไกอารมณ์การบีบไกการเดินไกลากไกก็ ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นแล้วแต่คนชอบนะแต่ส่วนตัวผมก็ชอบทั้งสองอย่างนะครับ อันนี้ก็ modify แต่งเต็มเป็นซิงเกิลไปแล้วนะครับผมน้ำหนักไกก็อยู่ปอนด์นิดๆนะครับปอนด์นิดกำลังดีครับเนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยประมาณปอนด์ไม่ถึงครึ่งฮะปอนด์นิดๆมันทะลุปอนด์ไปหน่อยก็กำลังดีฮะต่ำกว่าปอนด์ถามว่าได้ไหมได้ครับผมเคยทำได้นะ ต่ำกว่าครึ่งปอนด์สับแตกยิงได้แต่เพียงแต่ว่า มันอาจจะขาดความ smooth ไปนิดนึงถ้ามาปรับทำอีกก็ทำได้แต่นั้นเป็นการทำโชว์ ทำว่าทำได้แล้วก็ทำงานเรียบร้อยดีปฏิบัติการเรียบร้อยดีทุกอย่างแต่ว่าคงไม่ทำให้ใครแล้วอันตรายนะครับ หยิบขึ้นมานี่เดี๋ยวลั่นใส่ตัวเองคนทำก็ซวยไปด้วยแหละไม่เอาฮะ คือกำลังสวยๆก็ใช้งานได้ก็ปอนด์เศษๆขึ้นไปนะครับใช้ได้ครับสำหรับผู้ที่ มีความชำนาญ จับทุกวันคือถึงไม่เข้าสนามทุกวันขอให้จับทุกวันเป็นดีนะครับจับทุกวันเล่นทุกวันนะครับบีบเล่นทุกวันครับผม มันจะคุ้นมือแล้วก็คุ้นชินกับน้ำหนักของไกนะครับ แล้วก็นิ้วอยู่นอกโก่งไกเสมอนะครับ ก๊อก ไม่ใช่ปืนที่ อันตรายหรือว่าปืนที่ปลอดภัยนะครับคำว่าปืนไม่มีว่าปลอดภัยนะอันตรายหมดว่าไม่ว่าปืนอะไรนะครับเพราะฉะนั้น ความปลอดภัยมาที่หนึ่งคือ safety ที่ตัวเองนะครับนิ้วไม่เข้าโก่งไกนั่นคือสำคัญที่สุดนะครับ ไม่เข้าหาเป้าหมายไม่เจอเป้าไม่เจอแผ่นเป้ากระดาษเป้าเหล็กไม่ต้องเอานิ้วเข้าโก่งไกเป็นดีนั่นแหละ ครับผม ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ท่านใดที่สนใจจะตกแต่ง modify ชุดไกนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับทั้งทาง Facebook ส่วนตัวหรือกลุ่มนะครับเปิดโลก เรียนรู้นะครับกลุ่มกล็อกที่ผมเป็นแอดมินเพจอยู่นะครับผมก็ เรียนเชิญนะครับเข้ามาก็ผมก็รับ สมาชิกเข้ามาเพื่อเรียนรู้พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ครับยินดีครับใครมีอะไรก็พูดคุยกันได้ครับไม่เป็นไร ส่วนเรื่องอารมณ์อะไรก็ จะซื้อขายแลกเปลี่ยนกันก็ยินดีครับไม่ได้ปิดกั้นนะ แต่ขอ ให้เป็นของที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับของผิดกฎหมายเรา จะไม่อนุญาตนะครับแล้วเราก็จะดันออกเลยนะครับ ก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ครับยินดีกลุ่มจะได้ไม่เงียบไม่เหงานะครับก็คุยพูดคุยกันได้ครับ ยินดีครับหรือว่า ท่านใดที่เป็น อาจจะเป็นช่าง แล้วก็แต่งปืนแต่งไกอยู่แล้วก็เข้ามาร่วมพูดคุยได้ครับหรือมีผลงานอะไรทำเสร็จก็เอาลงในกลุ่มได้ก็ผมยินดีครับผมไม่ได้ปิดกั้นนะ ดีซะด้วยครับเป็นการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนความรู้กันครับบางสิ่งผมไม่รู้ผมก็จะได้รู้แล้วก็หรือว่าบางสิ่งท่านไม่รู้ท่านก็จะได้รู้อะไรเงี้ย ผู้ที่ได้ประโยชน์ก็คือ หรือพูดง่ายๆกับลูกค้านั่นแหละได้ประโยชน์นะครับเพราะได้สิ่งที่ดีๆที่เราทำไปให้เขาส่วนเราอยู่ได้เพราะว่าลูกค้านี่แหละนะครับทำดีลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เรามีอะไรเราก็แลกเปลี่ยนกัน ยิ่งถ้าเป็นช่างด้วยกันยินดีเลยผมยินดีมากเลยครับ นะครับท่านทำได้ก็ลงโพสต์ได้ครับผมยินดีผมอนุมัติหมดครับลงโพสต์เลยครับท่านทำอันนี้อันนี้อันนี้ แล้วก็ ไม่แน่นะครับเผื่อมีโอกาสผม อาจจะใช้บริการท่านมีอะไร อะไรที่ผมหาไม่ได้ท่านหาได้หรือท่านหาไม่ได้ผมมีอยู่มันก็ต่อยอดกันได้ครับของแบบนี้ผมชอบนะผมยินดี ก็ ฝากด้วยนะครับยังไงก็ ผลงานของผมแล้วก็ชุดสปริงที่มีจำหน่ายนะครับผม อีกเรื่องหนึ่งเรื่องงาน modify ชุดไกเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าบางทีส่งมาให้ทางผมทำนี่ ต้องเรียนนิดนึงว่าช้านิดช้าหน่อยไม่เป็นไรนะอย่าว่ากันเพราะว่าผมเป็นงานทำมือครับงานทำมือมันก็ขอความละเอียดนิดนึงอาจจะแบบเป็นวันสองวันถ้าเป็นชุดเล็กหรือว่าชุดใหญ่ๆเนี่ยก็ ขอสัก 5-6 วันเลยยิ่งดี คือบางทีต้องมีการปรับจูนปรับแก้อะไรเงี้ยฮะไม่ใช่ทำปุ๊บแล้วมันจบเลยเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนของมันเป็นการเขาเรียก ถ้าใช้คำแบบให้มันดูหรูหราหน่อยก็คัสตอมนั่นแหละครับ ให้มันขึ้นมาเรียกสมรรถนะของอาวุธของปืนที่เรามีอยู่ ใช้ประจำการอยู่เนี่ยครับ ให้มันดีที่สุดนะครับมันก็เลยต้องใช้เวลานิดนึง แต่ถ้าอย่างท่านเจ้าหน้าที่มีมาใช้บริการผมเยอะหลายท่านนะ ก็บางท่านก็ใช้แข่งขันบางท่านก็ใช้ปฏิบัติหน้าที่ ก็ผมก็จะสอบถามก่อนว่าถ้าปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็จะแนะนำให้ใช้ น้ำหนักไกที่ไม่เบาจนเกินไปแต่เน้นลากไกยาวๆเหมือนเดิมนะครับก็จะปลอดภัยกับตัวท่านเจ้าหน้าที่เองนะครับเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินต้องปะทะคนร้ายหรือ ต้องหยิบออกมาใช้งานเนี่ยบางทีมันเกิดอาการตื่นเต้นตกใจมันเป็นไปได้ครับต่อให้ผ่านการฝึกมายังไงก็เป็นไปได้อย่างผมเองก็เช่นกันฮะลองไปดูโปรไฟล์ก็ ยิงปืนแข่งรถหรืออะไรเงี้ยมันเป็นธรรมดาครับของคนเราพอมันจะ ลงสนามหรืออะไรสักอย่างมันก็ต้องมีอาการตื่นเต้น เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องปกติก็เลยจะต้องบอกเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดว่าเอาไปแข่งหรือเอาไปอะไรก็จะถามก่อนนะครับรายละเอียดแจ้งมาได้ครับ ครับก็ยินดีครับแล้วก็ถ้าทำอย่างทำ step ไหนไปก็แล้วแต่สมมุติทำ step ชุดเล็กไปเนี่ยในชุดเล็กเนี่ยเราดูแลตลอดชีพเลยว่างั้นเถอะถ้าในชุดเล็กเนี่ยมันเกิด accident ตรงไหนเนี่ยผมดูแลตลอดชีพนะครับในชุดเล็กนะฟรี นะครับถ้าจะต่อยอดชุดใหญ่ก็ เพิ่มยอดอีก เป็นชุดใหญ่มีอะไรก็ว่ากันไปชุดเล็กอันไหนใช้ได้แล้วก็ไม่ต้องซื้ออันไหนที่ใช้ไม่ได้ก็เติมเข้าไปก็ง่ายๆอย่างนี้นะครับ คุยกันง่ายๆรู้เรื่อง ครับอันไหนใช้ได้แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อใส่นะครับทั้งที่ผมก็ขายของแต่ก็บอกกันตรงๆเนี่ยครับจะได้ไม่เสียของไม่เสียลูกค้าไม่เสียคนนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สำหรับผลงานฝากติดตามทางช่อง YouTube และช่องFacebook แอดมาเป็นเพื่อนกันได้ครับผมยินดีนะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมและขอบคุณ ทางทุกท่านนะครับที่อุดหนุนสินค้าของผมนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ถ้าสินค้ามีปัญหาใดๆก็ติดต่อแจ้งผมมาได้นะครับผมเคลมให้นะ ไม่ต้องกังวลนะครับ ก็สำหรับ ทางท่านใดที่รับชมอยู่แล้วเป็นช่างนะครับและต้องการ ชุดสปริงมีมันไม่ได้มีเฉพาะ Glock นะฮะลูกโม่ก็มีครับ AR15 ก็มีลูกซองก็มีครับก็มีสปริงหลายชุดเหมือนกันฮะถ้าถามมาก่อนชุดไหนมีก็แจ้งมาเดี๋ยวผม จะบอกนะฮะว่าชุดไหนผมมีบ้าง นะครับผมก็จะมี เป็นราคาส่งให้นะครับสำหรับท่านที่เป็น ร้านแต่งหรือรับแต่งรับซ่อมอะไรเงี้ยผมยินดีครับผมยินดีเพราะว่า มารับสปริงกับผมผมยินดีครับผมไม่ถือว่าแย่งลูกค้าผมไม่ใช่เลยคนละเรื่องกันนะ แล้วก็ ทำธุรกิจร่วมกันอย่างนี้พึ่งพาอาศัยกันดีครับผมชอบ มันจะได้ต่อยอดได้ยาวๆกันนะครับวงการนี้จะได้แบบอยู่กันสนุกสนานนะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ครับ ติดขัดปัญหาตรงไหนก็สอบถามพูดคุยกันได้ครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ติดตามรับชมและฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม